ครับสวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ ช่อง YouTube นะครับทอมเมืองกาญจน์ Amulet นะครับสำหรับช่อง พระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังนะครับกาฝากไม้มงคลต่างๆนะครับธนบัตรนะครับแปลกๆหายากนะครับเหรียญกษาปณ์แปลกๆหายากที่เล่นหากันนะครับตามวงการนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่อง YouTube นะครับช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับที่ นำนะครับวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆนะครับในราคาหลักร้อยหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ มาลงนะครับเพื่อ เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการศึกษา และก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเช่าหาบูชานะครับสำหรับผู้ที่มีงบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับซึ่งเป็น งบที่ไม่ได้มากมายนะครับสำหรับกลุ่มคนทำงาน บริษัทนะครับ ผู้ค้าขายนะครับแล้วก็ กลุ่มนักศึกษาหรือแม้กระทั่งผู้ที่ ปลดเกษียณจาก การทำงานแล้วนะครับสามารถที่จะ เข้ามาเช่าหาบูชานะครับพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางต่างๆกับช่องทอมเมืองกาญจน์ Amulet ได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ต้องบอกเลยว่านาทีนี้นะครับนาทีนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้วันที่ นะครับ12นะครับพฤษภาคม 2567นะครับณวันที่ผมถ่ายทำอยู่นะครับผมณช่วงเวลานี้นะครับมีพระนะครับอยู่2เกจินะครับที่โด่งดังและมาแรงมากๆนะช่วงนี้นะครับนั่นคือหลวงปู่ นะครับมหาศิลานะครับแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาแรงมากๆนะครับโอ้โหเล่นหากันไม่หยุดหย่อนเลยนะครับผมแล้วก็อีกหลวงปู่หนึ่งที่ กระแสมานะครับกระแสมาแล้วก็ประสบการณ์นะครับลูกศิษย์กลุ่มลูกศิษย์ลูกหาพบเจอประสบการณ์โดยตรงนะครับก็คือหลวงปู่แสนนะครับหลวงปู่แสนแห่งวัดบ้านหนองจิกนะฮะจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ เป็น พระนะครับสืบสายนะครับวิชานะครับสายเดียวกับหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับผมทิตสีโลนั่นเองนะครับผมมาครับ ที่อยู่ตรงหน้านะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แสนนะครับ หลวงปู่แสนนะครับประสันโนนะครับผม นี่ครับรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นมหาแสนปรารถนานะครับวัดบ้านหนองจิกนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ2561นะครับก็เป็นเหรียญนะครับ ใช้คำว่าเหรียญเสมาหันข้างแล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ กำลัง มาแรงนะครับแล้วก็ตามหาสะสมกันนะครับอันนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับแล้วก็ซีลเดิมๆยังไม่ถูกแกะออกมานะครับ ผมเนี่ยเช่ามาก็ หลายปี แล้วนะครับก็61 60 61 62 3 6 4 5 6ก็ประมาณนะครับ6 ถึง 7 ปีนะครับประมาณ 7-8 ปีได้โดยประมาณนะครับผมก็ที่เล่นกันกับปี 59 60 61 นะครับที่เล่นหากันนะครับสำหรับหลวงปู่แสนนะครับวัดบ้านหนองจิกนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนี้มาพร้อมกล่องเลยนะครับผมก็ เป็นพระที่ ต้องบอกเลยว่าครบทุกอย่างนะครับไม่มีตำหนินะครับผมเปิดกล่องให้ดูเลย นะครับผม นี่ครับ กล่องเดิม นี่ครับพระอยู่ในซีลเลยครับ ซีลซองเดิมเลยนะครับจากวัดนะครับ สวยครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่แสนนะครับก็ มีหมวกไหมพรมนะครับเป็น รูปหลวงปู่มีหมวกไหมพรมอยู่นะครับมีการตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ด2โค้ดนะครับชัดเจนมากๆนะครับชัดเจนมากๆนะครับผม นี่ครับบริเวณด้านหลังนะครับเป็นเห็นไหมครับ ยันนะครับเหมือนกับหลวงปู่หมุนทิตสีโลเลยนะครับเป็น เกจิอาจารย์สายเดียวกับหลวงปู่หมุนนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับหลวงปู่หมุนนั่นเองนะครับ ก็ ช่วงนี้ต้องบอกว่ามาแรงนะครับมาแรงมากๆราคาอาจจะไม่ได้ถึงขนาดแรงเหมือนหลวงปู่มหาศิลานะครับหรือว่าหลวงปู่ศิลานั่นเองก็คือ แต่ว่าก็ถือว่ามาแรงครับมาแรงนะครับสำหรับหลวงปู่แสนนะครับแห่งวัดบ้านหนองจิกนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งพระเกจินะครับที่ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาณช่วงเวลานี้นะครับพบเจอประสบการณ์นะครับเรื่องการพลิกดวงนะครับหนุนดวงนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ ปลดหนี้นะครับแล้วก็ปลดหนี้นะครับปลดหนี้นะครับถูกเลขนะครับใช้คำว่าถูกเลขนะเพราะปัจจุบันก็จะมีการเล่นเลข หวยลอตเตอรี่นะครับทั้ง หวยลาวหวยฮานอยนะครับหรือแม้กระทั่งหวยรัฐบาลนะครับหวยออมสินต่างๆนะครับก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มีการ ถูกรางวัลนะครับใช้คำว่าถูกรางวัลก็เลย มีความเชื่อในเรื่องของ โชคลาภนะครับโชคลาภนะครับแล้วก็เรื่องพลิกชีวิตนะครับจากร้ายกลายเป็นดีจากดีอยู่แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับทอมเมืองกาญจน์นะครับต้องบอกก่อนว่ามีเหรียญหลวงปู่แสนอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะครับแต่เหรียญที่ผมชื่นชอบเป็น พิเศษนะครับก็จะมีเหรียญเนี่ยแหละครับรุ่น นี่ครับมหาแสนปรารถนานะครับมหาแสนปรารถนาเนี่ยหมายความว่า เราตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ว่าเราปรารถนาสิ่งใดนะครับ ก็ขอกับหลวงปู่แสนนะครับ ขอนะครับแล้วก็ แต่ต้องเป็นเรื่องที่ดีๆนะครับอย่างที่ผมย้ำเตือนเสมอว่าต้องเป็นเรื่องที่ คิดดีทำดีนะครับไม่เดือดร้อนใครนะครับเรื่องที่เราปรารถนาที่จะ อยากให้สำเร็จนะครับเรื่องหน้าที่การงานนะครับเรื่อง การสอบนะครับ การสอบหรือเรื่องโอกาสต่างๆใน การทำธุรกิจอย่างเงี้ยโอเคครับตั้งจิตอธิษฐานขอหลวงปู่แสนนะครับจะให้สำเร็จลุล่วงเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไป นะครับอันนี้เป็นเหรียญเสมาหันข้างนะครับตรงกลางเป็นหน้ากากนะครับหน้ากากนี่เหมือนกับหน้ากากอะไหล่ทองเลยนะ ลองดูอีกทีนะครับผมเช่ามาเยอะจนบางครั้งผมก็ลืมเนื้อเหมือนกันนะครับลืมเนื้อเหมือนกันนะครับมี ปีพศมีโค้ดกำกับที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับพระสวยมากๆนะครับออกแบบได้สวยนะครับออกแบบได้สวยแล้วก็ยังไม่ ผ่านการใช้เลยนะครับผมดูครับ สวยงามนะครับสำหรับหลวงปู่แสนนะครับแห่งวัดบ้านหนองจิกนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมดูครับยัน สวยงามนะครับเป็นยันที่สวยงามมากนะครับ ดูครับ วิ้งวิ้งวิ้งเลยนะครับผม ก็นาทีนี้ครับต้องรีบเก็บแล้วนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ที่ต้องการจะสะสมพระเครื่องในราคาหลักไม่แพงมากนะครับผมบอกเลยว่าราคาหลักไม่แพงมากสำหรับทอมเมืองกาญจน์นะครับ มีนะครับให้เช่าหานะครับสำหรับหลวงปู่แสนแห่งวัดบ้านหนองจิกนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเป็นอีกหนึ่งพระนะครับสายหลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับผมก็ หลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานนะครับที่โด่งดังนั่นเองนะครับยันเหมือนกันเลยครับวิชาเดียวกันเลยนะครับผม โอเคครับก็รับชมคลิปนี้นะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่แสนนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามารับชมหรือว่าท่านไหนที่ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอแล้วชื่นชอบนะครับด้วย พุทธคุณของหลวงปู่แสนหรือว่าพุทธศิลป์ในการออกแบบเหรียญนะครับเสมาหันข้างนี้หรือว่าเหรียญปาดตาลผมก็มีนะครับเหรียญดวงดีก็มีนะครับหลวงปู่แสนมีหลายรุ่นมากนะครับผมก็ติดต่อนะครับทอมเมืองกาญจน์เข้ามานะครับสามารถโทรได้ที่เบอร์ 0953982533 นะครับผมหรือว่าสะดวกแอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ วิดีโอนี้อีกทีนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาหาเช่าได้นะครับสำหรับหลวงปู่แสนเหรียญนี้นะครับยังมีราคาไม่แพงมากนะครับ ผมบอกเลยว่าจับได้จับนะครับสะสมได้สะสมนะครับเดี๋ยวถ้าราคาไปไกลนะครับจะ รู้งี้ เก็บตั้งแต่ตอนนั้นรู้งี้เก็บตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยครับผมเองก็เจอมาแล้วเหมือนกันนะครับ เอ้ยเล่นแรงจังสมมติ1,000 กว่าบาทโอ้ไม่เอาหรอกแล้วเราราคาลงดีกว่า สักหน่อยพระขึ้นไป 2,000 3,000 ปุ๊บย้อนกลับมามองโหรู้งี้ซื้อเช่าหาตั้งแต่1,000 กว่าบาทดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ผมนี้จำฝังใจเลยนะครับเล่นพระ จำฝังใจเลยครับเรื่องพวกนี้ ค่อยๆสะสมนะครับค่อยๆสะสมค่อยๆเช่าบูชากันครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับตามสายใครนะครับความศรัทธาของใครนะครับตามดวงใคร ถูกโฉลกกับพระเกจิท่านไหนนะครับหนุนดวงกันยังไงนะครับ ทำมาค้าขึ้นหรือว่าพลิกชะตานะอะไรกันยังไงก็ แล้วแต่ความศรัทธานะครับศรัทธามีบารมีเกิดนะครับผมบอกก่อน นะครับศรัทธาไม่มีบารมีจะขออย่างเดียวอย่างนี้ก็ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่รู้ ว่าจะควรจะให้สมปรารถนาดีหรือเปล่าเหมือนกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ขอทำคลิปจบนะครับจะ10 นาทีแล้วก็ยังไงก็ฝากนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับ กดกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับช่องทอมเมืองกาญจน์Amuletด้วยนะครับผมก็เพื่อ เป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งในการเช่าหาบูชาพระเครื่องหลักร้อยหลักพันนะครับหลักหมื่นต้นๆนะครับถือว่าเป็นพระราคาหลักไม่แพงนะครับผมก็ ร่วมนะครับร่วมแชร์ประสบการณ์ร่วมแบ่งปันนะครับ พระเครื่องดีๆนะครับ ซึ่งเป็นพระนะครับพระแท้นะครับ พระแท้นะครับที่ทันพระเกจิปลุกเสกนะครับ เป็นพระแท้ที่พิธีดีนะครับ และเป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับ ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับ ที่ผมนำมาลงนะครับผม โอเคครับทางนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งไปยังมือถือของพวกท่านนะครับ พวกท่านจะได้รับชมนะครับ หากว่า วัตถุมงคลชิ้นไหนรุ่นไหนนะครับ ถูกตาต้องใจหรือว่าท่านจะเป็นเจ้าของจริง ๆ แล้วนะครับ ท่านสามารถติดต่อหรือว่าโทรเข้ามาได้แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ในคลิปนะครับ แล้วก็ผมจะให้เบอร์ไว้นะครับ ใต้ วิดีโอนี้อีกนะครับ ผมยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมแล้วก็ฝากขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับนานาอาอานะครับ ที่เช่าหาบูชาพระเครื่องกับทอมเมืองกาญจน์นะครับ ผมทยอยส่งให้เรื่อยๆแล้วนะครับ ผมล่าสุดก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าประจำนะครับ ทางดอนเมืองนะครับ ผม ก็เป็น ผมเรียกว่า ไม่อยากเรียกลุงนะ เรียกว่าเป็นท่านอาดีกว่านะครับ ท่านเป็นท่านอาดีกว่านะครับ ที่อุดหนุนผมมาตลอดเลยนะครับ พี่วีรพจน์นะครับพี่วีรพจน์นะครับ ที่ดอนเมืองนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้พี่วีรพจน์ก็จะ ได้รับชมเหมือนกันนะครับ ถ้าพี่วีรพจน์อยากได้หลวงปู่แสนนะครับ เป็นพระกระแสที่ มีทั้งกระแสการเล่นหาและกระแสประสบการณ์ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมยังใช้เบอร์เดิมนะครับ โทรมาได้ตลอดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์นะครับ จากไปก่อนแล้วกันกับหลวงปู่แสนนะครับ แห่งวัดบ้านหนองจิกนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับรุ่นมหาแสนปรารถนานะครับเหรียญเสมาหันข้างนั่นเอง นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ